สวัสดีค่ะ ทุกคนเซลล์น้องเกดอีซูซุลำปางสาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางนะคะ เกดมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ คือมีลูกค้านะคะ โทรมาถามว่ารถมันมีสัญญาณดังติ๊ดๆสองครั้งแบบนี้นะคะ ดังเองโดยที่ป้าไม่ได้ถือกุญแจเข้าไปใกล้เลย หรือว่าไม่ได้กดกุญแจเลย รถของคุณป้านะคะเป็นรุ่น m ิ X นะคะ 1.9 Elegant นะคะ ที่มี Smart Tailgate with Step Sensor ก็เป็นกังวลนะคะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ล็อกรถหรือเปล่า หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนอะไร เดี๋ยวเกดจะพามาไขข้อข้องใจวันนี้ค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้าเราถือกุญแจรีโมทนะคะของรุ่นนี้อยู่นะคะ เวลาเดินเข้ามาใกล้นะคะ ก็จะมีเสียงเป็นเสียงเตือนของเซ็นเซอร์นะคะ แต่นะคะลูกค้าบอกว่ากุญแจตัวนี้นะคะ อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเลย หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้รถเลยนะคะ แต่มีเสียงเตือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เกดจะมาบอกค่ะว่าเป็นเพราะอะไร สาเหตุที่มีเสียงติดๆนะคะ เพราะว่าเราเดินเข้ามาใกล้กับจุดเซ็นเซอร์ค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะสองจุดนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับในระบบของ Smart Tailgate Step Sensor ค่ะ แต่ว่าตัวระบบนี้เราสามารถกดปิดได้ค่ะ เกดจะพาไปดูค่ะว่าปิดตรงไหนนะ วิธีการปิดนะคะ เปิดประตูด้านคนขับนะคะ มาที่คอนโซลใต้พวงมาลัยฝั่งขวานะคะ ก็จะมีสวิตช์ตัวนี้อยู่นะคะ ถ้าสวิตช์ขึ้นแบบนี้นะคะ คือระบบ Smart Tailgate with Step Sensor เปิดอยู่นะคะ ถ้าเราต้องการปิดก็กดไปเลย อันนี้ก็คือปิดแล้วนะคะ ตัวสัญญาณเซ็นเซอร์ก็จะไม่ดังค่ะ วิธีการใช้งานไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครต้องการเคล็ดลับหรือวิธีการใช้งานรถแบบไหนนะคะ หรือว่าฟังก์ชันอะไรนะคะ สามารถ reply มาบอกเกดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาทำคลิปให้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รถดีบริการเด็ดกับน้องเกดอีซูซุลำปางค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย